สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety ชวนทำกิน ผัดหน่อไม้เปรี้ยว ใส่ตีนไก่ ใส่ใบมะกรูด อาหารแปลกๆ แต่อร่อยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะพริกแดงกระเทียมปั่นให้ละเอียดนะคะ ใส่ในน้ำมันทอดให้จนเปลี่ยนสีใช้ไฟอ่อนๆค่ะ สังเกตว่าเราไม่ได้ผัดนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนเริ่มเปลี่ยนสี ระหว่างนี้ก็อย่าลืมตุ๋นตีนไก่ให้เปื่อยด้วยนะคะ เอาตีนไก่ลงผัดกับพริกเลยค่ะ
พูดเลยพูดเลยครับ
หน่อไม้เปรี้ยวของเรานะคะ ล้างน้ำถึง 3-4 ครั้งเลยนะคะ ให้รสเปรี้ยวมันเจือจางลงหน่อยนะคะ เอาลงผัดเลยค่ะ แปลกแต่จริงค่ะ เมนูนี้ใส่น้ำปลาอย่างเดียวเท่านั้น ใครจะตัดรสหวานด้วยน้ำตาลทรายสักนิดนึงก็ไม่ว่ากันค่ะ แต่ในคลิปนี้เราใส่น้ำปลาอย่างเดียวจริงๆ ใส่มะกรูดไปรสชาติสะดุ้งมากๆเลยค่ะ เมนูนี้สูตรนี้ได้มาจากคุณแม่ของเราเองค่ะ อร่อยเด็ดมากๆเลย
อย่าลืมกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าอยากกดก็กดเลย อย่าลืมกดนะครับ กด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 เลยนะครับ